เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมอาจารย์เอ็นเบเกอร์วันนี้ที่เกม Genshin Impact นี่นะครับ ก็วันนี้เราจะมา เดินคุยกับตัวละครกันนะครับ ในเทศกาล Lantern Rite นะครับ ก็ตอนครั้งที่แล้วนี่คือเราจบเรื่องไปแล้วใช่ไหมแต่ว่า ผมได้ข่าวมาว่า มันมีให้ไปคุยกับตัวละครด้วยครับเหมือนที่เราคุยกับเครือฉิงไปตอนจบ part นะครับแต่ว่า เดี๋ยวเราจะไปไล่คุยกับตัวละครอื่นๆบ้างนะที่ผมรู้ตำแหน่งมานะฮะโอเค แต่ก่อนหน้านั้นเราจะคุยกับเครือฉิงสักรอบแล้วกันเนาะมา
どう？今年の花火は綺麗だったかしら？
เป็นไงบ้างดอกไม้ไฟปีนี้สวยไหม
私たちの祭りに期待していた人たちが心から楽しんでくれていることを願ってるわ。
หวังว่าโปรแกรมของเราจะทำให้ผู้ที่รอคอยเทศกาลนี้มีความสุขนะ สวยมากเลยล่ะ
本当？私に気を使ってそう言ってるわけじゃないわよね。意見があるのなら素直に言ってよね。
จริงเหรอ คงจะไม่ได้พูดอย่างนี้เพื่อปลอบใจฉันหรอกใช่ไหม ถ้ามีอะไรก็บอกตรงๆได้เลยนะ
とにかく、祭りの期間中は、もし時間があったら歩き回ってみて。なかなか見られない光景だから見逃さないでね。
เอาเป็นว่าในช่วงเทศกาลถ้าเธอพอมีเวลา อย่าลืมเดินดูรอบๆนะ ทิวทัศน์แบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะอย่าพลาดเชียวล่ะ
私も空き時間がもっとあったらいいのに。君を連れて街を回って、今回の海灯祭のために頑張って用意した装飾を見せてあげたいわ。
ถ้าฉันมีเวลาพักมากกว่านี้อีกก็คงจะดี อยากพาเธอไปเดินเล่นรอบๆจัง จะได้ให้เธอดูทุกสิ่งที่เราตั้งใจเตรียมสำหรับเทศกาล Lantern Rite ในครั้งนี้ นะ อันนี้ก็คือบทของเคอร์จีนะครับ จริงๆผมก็อยากไปกับนางนะ อยากไปเดทอะ <laughs> โอเค ต่อไปก็ในนี้นะครับ ใน Jade Chamber ก็จะมีหนิงกวงอยู่นะครับ อ้าวกูปีนประตูทำไมเนี่ย นี่ นะครับ ลงไปเลย หนิงกวง มาหาแล้ว
また海灯祭の時期が訪れたわね。
เทศกาล Lantern Rite อีกปีแล้วสินะ
旅人、リーウェ港が恋しくなることはあるかしら。
เดินทางไทเลเย่ทำให้เธอรู้สึกโหยหาบ้างไหม ฉันรู้สึกแบบนั้นบ่อยๆ
そうなの。そう言ってくれて嬉しいわ。
จริงเหรอ ได้ยินเธอพูดแบบนี้ฉันก็ดีใจ
長い年月が経った今、海灯祭も昔とはかなり違ったものになったわ。
และปีผ่านไปเทศกาล Lantern Rite เองก็แตกต่างไปจากเมื่อก่อนเช่นกัน
今年の設営準備にはとても手間がかかっているの。皆がどう思おうと、私はこの景色にとても満足している。
การเตรียมการในปีนี้ใช้เวลานานมาก ไม่ว่าคนอื่นจะชอบมันหรือไม่ แต่ฉันพอใจกับบรรยากาศมากเลยล่ะ
この景色があなたの旅を照らすことを祈っているわ。
疲れた時にはリーウェに戻ってきなさい。
บอกว่ามันจะเป็นแสงสว่างในการเดินทางของเธอนะ เมื่อไหร่ที่เธอรู้สึกเหนื่อยล้า ก็กลับมาที่หลีเย่ได้เสมอ โอเคครับ อันนี้ของนิงกวงนะเสียดายนิงกวงไม่เปลี่ยนเป็นชุดใหม่นะครับ
お話しできることはあり。
โอเค งั้นต่อไปเราจะไปหา ใครวะน้องชื่ออะไรนะ ผมลืมชื่ออ่ะ ขออ่านชื่อแป๊บนึง น้องชื่ออะไรนะ เนี่ย อ๋อ ซินเยนนะครับ โอเค ซินเยนจะอยู่ที่สะพานหน้าเข้าเมืองนะครับ ตรงนี้ ประมาณนี้นะฮะ งั้นเราก็ต้องวาร์ปมาตรงนี้ก่อน เพื่อเดินเข้าเมืองนั่นเอง ผมก็ไม่รู้นะว่ามันมีตัวละครให้คุยใครบ้างนะครับ อันนี้เท่าที่ผมรู้มาแค่เอง ไม่เบโดซิเฟยทำไมให้คุยแค่เบโดวะ
あうん。宴会の雰囲気が良かったから、つい歌に力が入って喉が枯れちまった。
บรรยากาศในงานเลี้ยงสุดยอดมากเลย แต่ฉันร้องเพลงเยอะเกินไปจนเสียงเริ่มแหบแล้ว
付き合わせて悪かったな。お疲れさん。
ไปกลับแบบนี้คงจะลำบากแย่เลยสิ
なんてことないぜ。北斗さんと海に出られていろんなことを知れたし、みんなと一緒に祭りを祝うこともできた。本当に最高の気分で最高の海灯祭だ。
ลำบากอะไรกัน ฉันได้ออกทะเลกับพี่เบโดแถมยังได้ฉลองเทศกาลกับทุกคน สุขกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว นี่เป็นเทศกาลที่ไลท์ที่มีความสุขที่สุดเลย
そうだ、北斗さん、船員たちを家族のとこに帰らせたみたいだけど、一人で退屈しないのか？
จริงสิพี่เบโดปล่อยให้ลูกเรือกลับไปเยี่ยมญาติหมดแบบนี้ อยู่คนเดียวไม่เหงาหรอ
<laughs> それはないさ。昨日も対局に誘われたんだ。気が向いたら好きな時に上に行けばいい。
ฮ่า <laughs> ไม่เหงาหรอก เมื่อวานก็มีคนชวนฉันไปเล่นหมากรุก ถ้าฉันอยากเล่น ก็คือไปเล่นได้ทุกเมื่อแหละ
上。ああ、軍玉閣か。
ขึ้นไปเหรอ หมายถึงไปเจเชมเบอร์เหรอ
まあこの話は置いといて、休憩が終わったらもう少し食いに行こうぜ。
ไว้ค่อยคุยเรื่องนี้นะ รอเธอพักผ่อนเต็มที่เต็มอิ่มแล้ว เราค่อยไปกินข้าวกันสักมื้อ
年に一度の海灯祭なんだ。みんな楽しまないとな。
เทศกาลแลนเทิร์นไลท์มีแค่ปีละครั้ง ทุกคนสนุกกันให้เต็มที่เลยนะ ไม่ได้คุยกับเราครับ คือคุยกัน2คนนะครับ โอเค ต่อไปเราจะไปหาฮูเต๋า ฮูเต๋าจะอยู่ใกล้ๆกับโถงแห่งการเกิดใหม่ ซึ่งไม่ทำผมก็ลืมไปแล้วว่าโถงแห่งการเกิดใหม่มาอยู่ตรงไหน รู้แค่ไปอยู่ฝั่งนี้ของเมืองอะนี่มานี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ผู้เต๋า
おやおや、海灯祭楽しんでる？
โอ้มิสกิสุขสันต์เทศกาลเลเทอร์ไลท์นะ
こんないい日に私のところに来るなんて。うんうん。仕事の依頼をしに来たわけじゃなさそうだね。どうしたの？何か私に手伝ってほしいことでもあるの？
มาถึงที่นี่ในวันที่แสนยิ่ง มาถึงที่นี่ในวันที่แสนยิ่งใหญ่แบบนี้ คงไม่ได้มาเรื่องธุรกิจหรอกใช่ไหมมีอะไรหรอ มีอะไรให้ช่วยไหม แค่มาหาเธอเฉยๆน่ะ
お、単純に私に会いたくなっちゃったの？急にそんな優しくされたら怖い話で驚かせにくくなっちゃったじゃない。
อ๋อที่แท้ก็คิดถึงฉันนี่เอง เธอนี่นะ จู่ๆก็เป็นห่วงเป็นใยทำเอาฉันไม่กล้าแต่งเรื่องแกล้งเธอเลย
実は海灯祭中でもね、結構忙しいの。シャンリンからレシピをいくつか聞いて、今試してるところ。あ、せっかく来たんだし、一口どう？
อันที่จริงช่วงเทศกาลเล่นไลฟ์ฉันก็ยุ่งมากเหมือนกันฉันถามสูตรอาหารจากแซงลิงมา 2-3 สูตร กำลังลองทำอยู่พอดีเลยไหนๆพวกเธอก็มาแล้วงั้นลองชิมหน่อยไหม
あれ？何その表情。逃げようとしてるの？行かないで！絶対まずくないから！
เอ๊ะอะไรกันทำไมถึงทำสีหน้าแบบนั้นล่ะคงไม่ใช่ว่าจะไปแล้วหรอกใช่ไหมไม่เอาน่ารับรองว่าอร่อยแน่ อย่าแกล้งน้องสิ <laughs> โอ้ยอย่าแกล้งน้องนะฮะโอเค ต่อไปไปหาเซงลิงนะครับเพราะว่าพูดถึงพอดีเลยเซงลิงจะอยู่โซนนู้นนะฮะไปวิ่งไป เฮ้ยแต่เจอซองลิก่อน มาคุยกับซองลิก่อนดีกว่าครับ
また会ったな、旅人。
เจอกันอีกแล้วนะนักเดินทาง
海灯祭というこの仮説に、お前のような多忙な旅人とリーウェ港で会えるとは、実に稀有なことだ。
ช่วงเทศกาลเล่นไลฟ์แบบนี้ไม่ค่อยเห็นนักเดินทางในท่าเรือหลี่เย่ที่งานยุ่งเหมือนเธอเลย สุขสันต์วันเทศกาลนะคุณกำลังทำอะไรอยู่หรอ
見ての通り、街を散策し、あらゆる人や鳥の声に耳を傾けている。
อย่างที่เธอเห็น ฉันเดินเล่นรอบตลาดฟังเสียงผู้คนและเสียงนกตามท้องถนน
近頃の往生堂は暇を持て余していてな。特に心配するようなこともない。
ช่วงนี้โถงแห่งการเกิดใหม่วังเชงค่อนข้างสบาย ไม่มีเรื่องอะไรต้องกังวล
同志は時折友人を訪ねるために外出する。だから俺も散歩がてら出かけては、いつものように茶を飲みながら講談を聞いている。
บางครั้งหัวหน้าโถงก็ออกไปเยี่ยมเพื่อนฉันเลยออกมาเดินเล่นบ้าง สั่งชาดื่มสักกา ฟังเรื่องเล่าสักบทเหมือนเช่นเคยนั่นแหละ
祭りの時は講談師もそれに合わせた新たな講談を用意する。
ทุกครั้งที่เป็นเทศกาลนักเล่าเรื่องก็จะเตรียมเรื่องตอนใหม่ๆที่ตรงกับเทศกาลนั้นมาเล่า
その多くは伝説の改変や野心の新設だ。話の真偽はともかく、これらの物語に含まれる活気は祭りには欠かせない。
ส่วนใหญ่ก็เป็นการดัดแปลงมาจากตำนานหรือประวัติศาสตร์ถึงจะไม่รู้ข้อเท็จจริงแต่มันก็สนุกมากพอที่จะเป็นตัวเลือกแรกสำหรับเทศกาลแบบนี้เข้าใจสุดๆเลยล่ะ
<laughs> どうやらお前もここの講談を理解できるようになったようだな。
<laughs> ถ้าทางเธอจะคุ้นเคยกับนักเล่าเรื่องของที่นี่แล้วสินะ
月日が経てば人は変わり、伝統も変わる。
วันเวลาผ่านไปคนเปลี่ยนประเพณีก็เปลี่ยน
海盗祭も同じだ。
เทศกาลและเทศกาลก็เหมือนกัน
古き時代のリーユエには戦が多く、人々は遠征から戻る戦士たちに帰路を示すため、夜になると明るい光を灯した。
ในสมัยโบราณหลี่เย่เกิดสงครามบ่อยครั้งผู้คนจุดโคมไฟสว่างไสวในเวลากลางคืนเพื่อช่วยนำทางนักรบที่อยู่ห่างไกลให้กลับมาบ้านได้
時代が落ち着いた今、消灯を放つ習慣は次第に記念の儀式となったのだ。リーユエ人にとって灯火の継承は英雄たちの魂の不滅を意味する。
เมื่อสถานการณ์สงบลงประเพณีการปล่อยโคมลอยก็ค่อยๆกลายเป็นพิธีแห่งการรำลึกของชาวหลี่เย่แล้วมรดกแห่งแสงเป็นสัญลักษณ์ความเป็นอมตะของจิตวิญญาณของผู้กล้าหาญนะฮะ
こうした時間に揺らぐことのない物事こそリーユエの根だ。
สิ่งที่ไม่หวั่นไหวตามกาลเวลาเหล่านี้ก็คือรากเหง้าของหลี่เย่
旅人、お前がリーユエ人と一緒に海盗祭を楽しんでくれることを祈っている。
นักเดินทางหวังว่าเธอจะเฉลิมฉลองเทศกาลที่ไลท์ร่วมกับชาหลี่เย่นะแล้วคุณล่ะมีแผนอะไรไว้ไหม
予定という言葉は俺にはそぐわない。俺はただ気の赴くままに好きなように散策し、好きなところに行くだけだ。
ฮัลโหลคำนี้ไม่เหมาะกับฉันหรอกฉันเป็นแค่คนว่างงานไปไหนมาไหนตามใจตัวเองอยากไปที่ไหนก็ไปที่นั่นก็เท่านั้น
だがお前にそう言われてみると、確かにこの祭りの機会にいろいろと回ってみるのもいいかもしれない。
แต่ในเมื่อเธอพูดอย่างนี้งั้นฉันควรใช้โอกาสในช่วงเทศกาลแบบนี้เดินเล่นไปทั่วสักหน่อย
今日は三倍酔いで茶を飲んだ。明日は付近の屋台を回るとしよう。
วันนี้ดื่มชาที่ร้านเราน็อกเอาท์พรุ่งนี้ลองไปที่อื่นแถวๆนี้ก็แล้วกัน
リーウェ人として街の繁栄を目にできるのは実に喜ばしいことだ。
ได้ชื่นชมความเจริญรุ่งเรืองของตลาดในฐานะคนว่างงานก็เป็นเรื่องน่ายินดีเหมือนกันนะโอเคครับต่อไปเราจะไปหาซังลิงนะฮะก็ตรงนี้เองเฮ้ยตกนี่ตรงนี้
このお客さんは明日の夜に宴の席を2つ予約してて、あのお客さんは宅配の注文を。
มีครอบครัวหนึ่งสั่งจองโต๊ะจัดเลี้ยงไว้2โต๊ะ แล้วมีอีกครอบครัวหนึ่งสั่งให้เอาอาหารไปส่งที่บ้าน
わ、来てくれたんだ。海灯祭楽しんでる？
เอ๊ะ มิสกิมาแล้วเหรอ สุขสันต์เทศกาล Lantern Rite นะ เธอไหวไหม
大丈夫大丈夫。祭りは忙しいものだから。
ไหวสิไหวสิ ช่วงเทศกาลก็ต้องยุ่งแบบนี้แหละถึงจะถูก
万民堂の味が恋しくなったらいつでも私に言ってね。どんなに忙しくてもあなたと一緒に過ごす時間は空けておくから。 <laughs>
ถ้าเธอคิดถึงรสชาติอาหารของภัตตาคารวังมิน ไม่ต้องกลัวว่าจะรบกวนฉันนะ ต่อให้ยุ่งแค่ไหน ฉันก็มีเวลาให้เธอเสมอ ฮิฮิ โอเคครับ ต่อไปเราหาคนในเมืองน่าจะเกือบครบแล้ว เหลือตรงไหนนะ ตรงท่าเรือผมจำได้มี ท่าเรือ อ๋อ ท่าเรือมีนี่ครับ มีเฉินเหอนะฮะ โอเค อยู่ไหนนะ เฉินเหอ เฮ้ย เจอแล้ว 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 เห็นแวบๆ นี่ นู่น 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 โอ้โห อยู่ตรงนู้นไง
リーユエ港の夜は奥蔵山の真昼よりも明るい。
เหลียเย่ในยามค่ำคืนนั้นสว่างไสวกว่าเวลากลางวันของ Mountain เอาเชงสีอีก
はじめはこのような景色にかなり違和感があった。だが人々はこれこそが海灯祭だという。皆明るい場所が好きであるがゆえに、海灯祭の話になるといつも笑顔になるのだろう。
ตอนแรกฉันไม่ชินกับทิวทัศน์แบบนี้เลย แต่ผู้คนต่างบอกว่านี่คือเทศกาล Lantern Rite ฉันเดาว่าทุกคนคงจะชอบสถานที่ที่แสงสว่างไสว เพราะแบบนี้ทุกครั้งที่พูดถึงเทศกาล Lantern Rite ทุกคนก็จะยิ้มออกมาเสมอ
真似してみよう。これはどうだ？
ฉันจะทำให้เธอดูแบบนี้ไง เรายิ้มแบบนี้แหละ เฮ้ย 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 ฉันเธอยิ้ม น่ารัก
主はずっとここにいるのか？
มิสกิ เธอจะอยู่ที่นี่ตลอดไปไหม แค่ในช่วงเทศกาล Lantern Rite น่ะ
そうか。
งั้นเหรอ
こうして主と会えて、とても嬉しい。
ฉันดีใจที่ได้เจอเธอแบบนี้
海灯祭がこのまま永遠に続いてほしいものだ。
อยากให้เทศกาล Lantern Rite อยู่แบบนี้ตลอดไปไม่มีสิ้นสุด โอ้ อารมณ์แบบนางอยากอยู่กับเราตลอดไปครับ ความหมายอ้อมๆนะฮะ โอเค ต่อไปเราจะไปหาหยานเฟยนะฮะ หยานเฟยจะอยู่ที่จูยุนเทเลส จูยุนเทเลสก็คือตรงนี้บริเวณนี้ฮะ ไอ้ตรงเนี่ยไอ้ตรงเนี่ยสวนพวกนี้นะครับ เราขึ้นเขาไป ตอนนี้ผมกำลังสงสัยว่าไซโออยู่ไหน อ่ะ
おお、ちょうどいい時に来たな。今場所を開けよう。ほれ、
มิสกี้มาพอดีเลย
リーユー港の景色だ。いくら見ても見飽きないな。
เดี๋ยวสัญญาที่ให้ วิวของท่านเลยหรือเย่นี่น่าทึ่งมากเลยจริงๆ ตอนนี้เป็นเวลาพักเหรอ
ああ、お父様から手紙をもらってな。お母様との旅行は順調だから、ばあやと私に海灯祭を楽しんでくれ、とのことだ。
ใช่ พ่อส่งจดหมายมาบอกฉันว่าการเดินทางกับแม่ราบรื่นดีทุกอย่าง แถมยังบอกว่าขอให้ฉันกับคุณยายมีความสุขในเทศกาลไลท์ด้วยล่ะ
まったく、去年もそう書いてあった。文面も変わらずだな。
จริงๆเลย ปีที่แล้วก็เขียนแบบนี้แหละ แม้แต่คำพูดก็ยังไม่เปลี่ยนเลย
でもまあ、私もお父様の洒落た風格を受け継いでいるのかもしれない。ほら、こうして自分自身に何日か休暇を与え、景色を楽しんでいるだろう。
ก็ถือว่าฉันสืบทอดสไตล์สบายๆจากพ่อมานะ ดูสิ ฉันหยุดพักผ่อน 2-3 วัน เพื่อจะได้ชมทิวทัศน์อย่างมีความสุข
ああ、そうだ。お前を見て思い出したが、手紙を返すときにはお前のことも書いておこう。趣のある友人に出会えたことは家族にも伝えなければな。
เอ๊ะ เรื่องนี้ทำให้ฉันนึกขึ้นได้ เดี๋ยวตอนตอบจดหมายพ่อ ฉันจะเล่าเรื่องของเธอให้เขาฟัง ได้เจอเพื่อนที่น่าสนใจแบบนี้ ก็ต้องเล่าให้ครอบครัวฟังสักหน่อย โอเค ครบนะครับ ต่อไปปัญหาคือ วัดของที่ไซโออยู่มันคือที่ไหน ตอนนี้ผมนึกออกแค่ ตรงนี้ แต่นี่มันเจดแชมเบอร์ อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ตัดทิ้งเลย ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่เจดแชมเบอร์นี่หว่า ไม่ใช่ตรงนี้ด้วย มันต้องเป็นวัดใช่ไหม แต่ผมรู้สึกว่าไซโอไม่ได้อยู่แถวนี้ ไซโอน่าจะอยู่แถวเนี้ย เนี่ยโซนเนี้ยฮะ ตรงนี้ป่าวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่วัด โอเค เห็นตรงนี้มั้ง ถ้าที่ผมรู้นะ ผมไปดูมาครับว่าตำแหน่งของวัดอยู่ตรงไหน เขาบอกว่าอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมไซโอ มาทำอะไรตรงนี้ นี่ไง อยู่ตรงนี้จริงด้วย ไซโอ ว่าไง อยู่สักไกลเชีย
ん？お前か。
มาแล้วเหรอ
どうやら今年の海灯祭も相変わらずのようだ。
ฉันว่าเทศกาลเลเทอร์ไลท์ปีนี้ก็เหมือนกับทุกๆปีนะ
妖魔は退散し、世は安泰。
道弱が知れば、念願も果たされたことになろう。
เมื่อปีศาจล่าถอย ผู้คนก็ปลอดภัย ถ้าเพอร์วาเซตรู้ ก็จะถือว่าความปรารถนาของเขาเป็นจริง เซโอ
まさか、我を花火に誘おうと来たわけではないだろうな。
มาถึงที่นี่คงไม่ได้มาชวนฉันไปดูดอกไม้ไฟในเมืองหรอกใช่ไหม ที่แท้เธอก็อยู่ ที่แท้เธอก็รู้อยู่แล้วสินะ
我はここで十分だ。
ฉันอยู่ที่นี่แหละ
花火は天高く打ち上がり、どこにいようとも見ることができる。
ถ้าดอกไ
それに、我を訪ねたい者もここに来る。
ม้ไฟพุ่งขึ้นไปได้สูงพอ ก็จะสามารถมองเห็นได้ว่าจะอยู่ที่ไหน รวมถึงคนที่อยากเจอฉัน ที่สุดแล้วเขาก็จะมาหาฉันเอง
ここと城内に本質的な違いなどない。
ไม่ว่าจะอยู่ที่นี่หรืออยู่ในเมืองก็ไม่ต่างอะไรกันหรอก โอ้ มาอยู่กับเพื่อนเก่าใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด เนี่ยครับ เนี่ย นะฮะ โอเค ต่อไปเราจะไปหากันยูกัน กันยูจะอยู่ที่ภูเขา นู่นเลย นี่ครับ ตรงจุดวาร์ปเลยครับ ไหนนะ อ๋อ นั่นไง <coughs> กันยู
海灯祭はいかがでしょう。近頃はどのようにお過ごしだったんですか？
เนสกิสุขสันต์เทศกาล Lantern Rite นะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง
すべてが順調にいくよう願っています。私のようにいつも何かしらの心配事を抱えることがありませんよう。
หวังว่าทุกอย่างจะราบรื่นนะ อย่ามัวพะว้าพะวังเหมือนฉันล่ะ
あ、何でもありません。あ、見ての通り、海灯祭は非常に賑わうため、処理すべきことも多く、玉境内に戻って事務を手伝おうと思っていたのですが。
ไม่มีอะไรหรอก ก็อย่างที่เธอเห็นนั่นแหละ เทศกาล Lantern Rite นั้นยุ่งยากซับซ้อนมาก ที่จริงฉันควรกลับไปจัดการเรื่องต่างๆที่ยูจินเทเลส
行幸様から何日か休むよう勧められてしまいました。仕事は急ぐ必要がない。仮説は友人と過ごすべきだと。
คุณหญิงกวงก็เกลี้ยกล่อมให้ฉันพักผ่อนอีก 2-3 วัน เธอบอกว่างานไม่ได้รีบร้อนอะไร ช่วงเทศกาลแบบนี้ควรอยู่กับครอบครัวและเพื่อนจะดีกว่า
しかし竜雲神君と一緒にいては、今年の仕事はどうだの、意中の人はいるのかなどと、あれこれ聞かれることでしょう。
แต่ถ้าอยู่กับเจ้าบวรเมฆาแล้วก็ ไม่ทันไรเธอจะต้องถามฉันแน่ว่า งานนี้เป็นยังไงบ้าง มีคนในใจบ้างหรือยัง เฮ้ย เดี๋ยว ถามอย่างนี้คือ อารมณ์ประมาณว่าเหมือนถามกันอยู่ว่ามีแฟนหรือยังอะประมาณนั้น พอจะจินตนาการได้ แล้วสรุปมีคนในใจไหมเอ้ยถามนี่ดีกว่า
え、どうしてあなたまで。
เอ๊ะทำไมแม้แต่เธอก็
でも、言葉にしたら少し楽になった気がします。
แต่พอพูดออกมาแล้ว
その、私に付き合っていただき、ありがとうございます。
รู้สึกสบายใจขึ้นเลย ขอบใจเธอมากนะที่มาอยู่เป็นเพื่อน เฮ้ย ถ้าเธอไม่มีแฟนเราเป็นให้ได้นะ <laughs> โอเค เอ้ยต่อไปครับ ไปที่ไหนดี ต่อไปเราต้องไปที่ หมู่บ้านควีนวิลเลจ นะครับนี่ตรงนี้ ถ้าหมู่บ้านจะมีทั้งหมดหลายคนด้วยกันนั่นคือมี ชองหยุน ซินชิวแล้วก็อาจารย์ยุนนะครับยุนจินนั่นเองนะฮะอยู่ที่นี่หมดเลยแล้วก็ชีฉีด้วยชีฉีก็อยู่ที่นี่นะฮะ โดยเราจะวาร์ปตรงนี้เลยเริ่มที่ตรงนี้นะฮะ ก็ไม่ชัวร์ว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะครับผมก็พอเดาๆไว้ แต่ถ้าตรงวาร์ปนี่น่าจะมียุนจินหนึ่งคนละ ใช่ไหม เห็นเขาบอกว่ายุนจินยืนอยู่นี่นี่ไงเนี่ย
警察層であなたにお会いできるなんて思いもしませんでした。
เมื่อกี้ว่าจะเจอเธอที่ควีนวิลเลจนะ ก็ว่าทำไมไม่เจอเธอในเมือง
気にかけていただきありがとうございます。
ขอบคุณที่เป็นห่วง
近頃はジャクシン先輩のお誘いで警察層で講演していました。お年寄りやお子さんに聞かせていますが、皆さんとても楽しんでくださって、私もとても誇らしかったです。
และเมื่อก่อนฉันได้รับเชิญจากรุ่นพี่ ลัวซิน ขออ่านยังไงไม่รู้ผมอ่านขออภัยนะให้มาแสดงที่ควีนวิลเลจถึงแม้ว่าจะเป็นการร้องให้เด็กกับคนแก่ฟังแต่ทุกคนก็มีความสุขที่ได้ฟังฉันเองก็ภูมิใจมากเช่นกัน รุ่นพี่ลัวซิน
ジャクシンおばあ様は若い頃役者だったのです。今でもとても輝いています。
ตอนที่คุณย่าลูซินสาวๆเธอก็เป็นนักแสดงเหมือนกันพอได้เจอกับคุณยายในทุกวันนี้ เธอก็ยังมีพรสวรรค์เหมือนเดิมเลย
舞台に立っている時、私ども役者は常に気を張っていないといけません。ですが、今は舞台から離れ、少し肩の力を抜くことができる時間です。
ธุรกิจการแสดงก็เป็นแบบนี้แหละขณะอยู่บนเวทีก็ต้องรักษาภาพลักษณ์ไว้ตอนนี้อยู่นอกเวทีก็สามารถผ่อนคลายได้บ้าง
ちょうどいい茶葉を持っているのです。お行きになる前にご一緒にお茶をいかがですか？
ฉันเพิ่งชงชาชั้นเยี่ยมเสร็จพอดีเธอจะชิมสักแก้วก่อนไปไหมล่ะ
ここから消灯を見るのもまた趣がありますね。もしよろしければゆっくりお話をいたしましょう。
การดูโคมไซโอในหมู่บ้านก็มีเอกลักษณ์เหมือนกันนะถ้าเธอไม่รังเกียจฉันจะค่อยๆเล่าให้ฟัง โอเค ต่อไปนะครับ เราก็ไปหา น่าจะไปเจอชงหยุนกับ ไอ้นี่ก่อน ซิงชิวนะครับ นั่นน่ะยืนอยู่ในเมือง ยืนอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย อ้าวทำไมเหลือแค่ชงหยุนล่ะ ซิงชิวไปไหน อี อ่ะไม่คุยด้วย คุยไม่ได้ ชงหยุนไปไหนอะ เอ้าชงหยุนไม่อยู่อ่ะเอ้ย ซิงชิวไม่อยู่ครับ เหลือแต่ชงหยุนนั่งอยู่ตรงนี้ เอ๊ไม่อยู่แฮะ โอเคไม่เป็นไรงั้นเราไปหา นี่ครับไปหาน้องชิชีนะครับเดี๋ยวน้องนานะนี่เอง นี่ไงอยู่ตรงนี้ ปึ๊บ นานะ
白先生、屋根の上に行って花火が見たい。
คุณเบฉันอยากไปบนหลังคาดูดอกไม้ไฟ
あそこは高いから地面にいるヤマガラを驚かせなくて済む。
ตรงนั้นสูงกลัวนกกระจอกน้อยบนพื้นตกใจ
安心してください。ヤマガラは足音を聞いただけでも飛んでいくので、もとより驚かしてしまうことはありませんよ。
ไม่ต้องห่วง ถ้านกกระจอกน้อยได้ยินเสียงฝีเท้าก็จะบินหนีเอง พวกมันไม่ตกใจหรอก
ただ、私たちもここにあまり長居はできません。次の患者のもとへ行かないと。
เราจะอยู่ที่นี่นานไม่ได้ ยังต้องไปรักษาผู้ป่วยที่อื่นอีกนะ
うん。病人重要。ナナ、大丈夫。
ผู้ป่วยสำคัญกว่า นานะ ไม่เป็นไร
海灯祭が終わった後に、またナナを連れて街を回りましょう。それでいいですか？
เราเสร็จจากงานยุ่งในช่วงเทศกาล Lantern Rite นี้แล้วฉันจะพานานะไปเที่ยวให้ทั่วเลย ตกลงไหม
じゃあ、ノートに書いておく。
งั้นนานะขอจดไว้ก่อน
ええ、わかりました。筆をどうぞ。
ได้อ่ะปากกา โอเคครับ ก็เสร็จแล้วครับสองคนนี้ กลับมาหาเครือฉิง โอเค งั้นสำหรับการเดินทัวร์คุยกับ NPC เหล่าเพื่อนของเรานะครับ ก็หมดไปแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะคุยไม่ครบนะครับ ก็ขออภัยด้วย เพราะว่า มีตัวละคร2คนที่คุยไม่ได้ก็คือชงอยู่กับซิงชิวนะครับ บั๊กไม่รู้บั๊กหรือว่าเพราะอะไร เพราะผมไม่เห็นซิงชิวนะครับ หายไปเลยนะฮะ โอเค ก็ถือว่าเป็นอีเวนท์ที่ดีนะครับ เป็นเทศกาลที่ผมว่าจัดปีละครั้งก็ดีเหมือนกันนะครับ ปีที่แล้วนี่ผมเสียดายมากที่ผมไม่ได้เล่นไม่จบนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าตอนจบเป็นไงนะฮะ โอเค สัปดาห์นี้ก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สัปดาห์หน้าก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์เอลิเบเกอร์ขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ